สวัสดีครับเพื่อนๆช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ1 บาทพระเศียรเล็กนะครับ ราคา 3,800 บาท ดูได้เลยนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพได้เลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังหรือจะแคปภาพ ส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆจะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ อันนี้ขยายให้ดูชัดๆเอาใจคนดู YouTube ช่องผม1 2 3อยากดูนานกดหยุดดูภาพเอง1 2 3อยากดูนานกดหยุดดูภาพเอง1 2 3อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ กดหยุดดูเองได้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆจะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆนะครับ ง่ายๆพระเศียรเล็ก ปกคอตรงเนี้ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ยครับตรงปกคอจะไม่ จะหลดติดกับชายผม ตรงท้ายพระเศียรนะครับท้ายทอยท้ายพระเศียร ตรงดอเด็กจะเห็นว่าหัวจะสั้น ไม่เต็มข้างในจะมีพื้นที่ช่องว่างอยู่ชัดเจนนะครับ2จุดนี่ดูง่ายๆเห็นไหมเพื่อนๆดอเด็กเป็นไงครับดอเด็กจะมีพื้นที่ว่างดอเด็กจะหัวสั้นๆ ขีดมันจะสั้นๆดอเด็กเห็นไหมครับมันจะมีพื้นที่ว่างข้างบนหัวดอเด็ก เห็นไหมครับช่องว่างด้านในดอเด็กแล้วก็เส้นผมกับ ปกคอไม่จะหลด ติดกัน นั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคการดูเหรียญพระเศียรเล็กนะครับถ้าเป็นพระเศียรใหญ่ ปกคอสามเหลี่ยมจะไปชิดกับเส้นผมเลยนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ เอาไปขยายดูกันเต็มๆเอาใจคนดู YouTube ช่องผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นเหรียญไหม เห็นไหม โอ้โหสุดๆ เคยมีใครเห็นรายละเอียดของเหรียญชัดขนาดนี้บ้างครับ มีแต่ช่องนี้เท่านั้นที่ถ่ายเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ แกะสลักเมฆเห็นหมดเลยว่าเป็นยังไง อย่างว่านะเพื่อนๆ เมฆมันก็ไม่สวยเหมือนเมฆของจริงที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ วิวทิวทัศน์ก็ไม่ได้เป็นสีฟ้านะครับ ดังนั้นวิวธรรมชาติย่อมสวยกว่าอยู่แล้ว นี่ก็เป็นการแกะภาพวัดขึ้นมา มันก็คือเป็นภาพสมมุตินะครับเพื่อนๆ ความจริงแล้วสิ่งที่มันสวยที่สุดมันคือธรรมชาตินะครับ ไปเที่ยวในสถานที่ไปเที่ยวธรรมชาติไปเลยเพื่อนๆดูก้อนเมฆสิ มีเส้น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 เป็นขอบก้อนเมฆและตรงกลางก็เว้า เมฆของจริงไม่ใช่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเมฆของจริงมันจะเป็นปุยนุ่นเลยใช่ไหมนั่นแหละ ดังนั้นความสวยงามนะครับ ก็ บอกได้เลยว่าธรรมชาติของจริงย่อมสวยกว่าภาพวิวที่อยู่บนเหรียญอยู่แล้วนะครับ กดหยุดเลยดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพเลย เอาไปขยายดูเอง โอเคนะ เห็นไหมดอเด็ก มีพื้นที่ว่างข้างใน เห็นไหมครับ ชาย ปกคอเนี่ยจะไม่ชนกับชายผมนะครับ เลื่อน โอเคเนาะ หมดแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ย เพื่อนๆจะได้ชมคลิปแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียว ผมโหลดคลิปเสร็จ9โมงได้ดู9โมงเช้า ผมโหลดคลิปเสร็จ5โมงเย็นได้ดู5โมงเย็น ผมโหลดเสร็จ3ทุ่มได้ดู3ทุ่มเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ